อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองดีจริงหรือ จุด ผมเป็นคนชอบอ่านหนังสือครับเพราะฉะนั้นคำถามนี้ถ้าถามผมตอบแบบไม่ได้คิดอะไรคือดีสิครับอ่านหนังสือยิ่งอ่านยิ่งดีเพราะหนังสือเป็นแหล่งความรู้ที่สำคัญที่ทำให้เราสามารถหาทางออกของปัญหาหลายๆปัญหาได้ จุด ผมมีความเชื่อว่าไม่ว่าปัญหาไหนในโลกจะมีหนังสืออย่างน้อยหนึ่งเล่มที่ช่วยบอกทางแก้ไขไว้ทำไมผมถึงเชื่อแบบนั้นเพราะจากประสบการณ์ของผมเองผมพบว่าเกือบทุกครั้งที่ผมมีปัญหาผมมักจะเสิร์ชหาหนังสือและยังจำไม่ได้เลยครับว่ามีครั้งไหนที่ผมเสิร์ชหาไม่เจอคือบางปัญหามีหนังสือเยอะแยะไปหมดให้เราเลือกอ่านหรือบางทีปัญหามันเฉพาะเจาะจงพอสมควรผมก็ยังเจอหนังสืออยู่ดีครับ จุด แน่นอนครับหนังสือมันคงไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับปัญหาเฉพาะตัวมากๆของเราคนเดียวหรอกครับเช่นเราเรียนวิชาคณิตศาสตร์ปีหนึ่งแล้วไม่รู้เรื่องจะไปหาหนังสือที่บอกถึงแนวทางแก้ไขเรื่องการเรียนคณิตศาสตร์ปีหนึ่งของมหาวิทยาลัยของเราโดยเฉพาะแบบนี้ก็คงไม่มีแต่หัวข้อประมาณว่าจะเรียนเรื่องนี้ให้รู้เรื่องได้อย่างไรแบบนี้รับรองว่ามีเยอะเลยครับ จุด การที่เราได้ลองอ่านหนังสือเราจะได้ทดลองหยิบเอาแนวคิดของผู้เขียนมาใช้ในการพัฒนาตนเองสำหรับผมมันเหมือนเป็นทางลัดของความสำเร็จเลยนะครับแทนที่เราจะต้องมานั่งลองผิดลองถูกด้วยตัวเองซึ่งอาจจะใช้เวลานานทีเดียวกว่าจะเจอทางออกลองอ่านหนังสือที่คนเขียนเขาผ่านกระบวนการเหล่านี้มาแล้วสิครับบางทีมันสามารถตัดการลองผิดลองถูกออกได้ตั้งเยอะและทำให้เราสามารถหาทางออกของปัญหานั้นได้อย่างรวดเร็วอีกด้วย จุด ดูเหมือนกับการอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองน่าจะเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับแล้วทำไมผมถึงยังตั้งคำถามที่ถามว่าดีจริงหรืออยู่อีก จุด มีอยู่สองอย่างครับคือหนังสือดีจริงครับถ้าเรารู้จักนำมาปรับใช้คือถึงแม้ว่าปัญหาที่เขาเจอจะเหมือนกับเราและเขาหาทางออกได้จนกระทั่งเขียนเป็นหนังสือแต่มันไม่ได้แปลว่าเราจะสามารถก๊อปปี้ทุกอย่างคือแต่ละคนบริบทมันแตกต่างกันดังนั้นเราเอาเพื่อเลือกเอาสิ่งที่เหมาะกับเรามาทดลองใช้ดูแบบนี้น่าจะดีกว่าการคาดหวังว่าทุกอย่างที่เขาเขียนในหนังสือจะสามารถคัดลอกมาได้หมด จุด ยกตัวอย่างว่าถ้าเราอยากเล่นหุ้น เราอาจจะอ่านหนังสือที่เขาเขียนถึงแนวทางการลงทุนของนักลงทุนชั้นนำได้เลยครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราทำแบบนั้นเหมือนเขาเป๊ะๆแล้วเราจะรวยเท่าเขาเลย ถ้ามันง่ายแบบนั้นทุกคนก็รวยไปแล้ว แต่ไม่ได้หมายความว่าหนังสือไม่มีประโยชน์นะครับ ในบริบทของเขาการทำแบบนั้นทำให้เขาประสบความสำเร็จจริงๆ แต่ไม่ได้แปลว่าจะใช้ได้ผลแบบนั้นหมด 100% สำหรับเรา จุด อีกประการหนึ่งคือหนังสือทำได้มากที่สุดคือจุดประกายความคิดเราครับ แต่สิ่งที่จะทำให้เราพัฒนาตัวเองได้จริงๆไม่ใช่การอ่านอย่างเดียว แต่เราต้องลงมือทำด้วยไม่เช่นนั้นต่อให้อ่านหนังสือปีละเป็นร้อยเล่ม ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากหรอกครับ ถ้าเราไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง จุด การลงมือทำหลังจากได้อ่านหนังสือนั้นยังช่วยทำให้เราเข้าใจเนื้อหาในหนังสือได้ดีขึ้น และทำให้เราจำเนื้อหาได้มากขึ้นอีกด้วย คำว่าลงมือทำไม่ได้แปลว่าต้องทำตามที่หนังสือบอกแค่นั้นนะครับ ยังมีความหมายรวมไปถึงการนำไปเขียน นำไปเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้ เพราะบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้อยู่ในจังหวะที่ทำเรื่องที่หนังสือแนะนำได้ทันที เช่นเราอ่านเรื่องการลงทุนแต่ตอนนั้นเราอาจจะยังไม่ได้มีเงินพอที่จะลงทุน แต่เราก็สามารถสรุปหนังสือผ่านการเขียนหรือการเล่า ก็นับว่าเป็นการลงมือทำแล้ว จุด การอ่านหนังสือช่วยพัฒนาชีวิตเราได้จริงๆครับขอเพียงเราเลือกมาปรับใช้และลงมือทำอะไรสักอย่างหลังจากที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ถ้าเป็นแบบนี้ผมเชื่อว่าเราจะได้ประโยชน์จากหนังสืออย่างเต็มที่แล้วล่ะครับ